ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขคนพิเศษนะคะพ่อเมาคนพิเศษน้ารวยบอกว่า เพิ่นบอกเลขนะคะ บอกตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ บอกสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ เอาน้ารวยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมถึงบ้าน อันส่วนน้ารวยมาเล่นปีใหม่น้ำเด้อพี่น้อง
เออ ครับผม
อัน คือได้ยินข่าวว่าน้ารวยไปเจอคนพิเศษบ่คะ
เมียนครับพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินก่อน สิเว้าถึงคนพิเศษคือพ่อเมาเด้อพี่น้องเพิ่นจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันกับน้ารวยงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาได้สัมภาษณ์อยู่ แต่ว่าเพิ่นเว้าน้อยหน่อยแล้วเพิ่นก็เว้าแบบบ่มั่นใจ เพิ่นบอกเลข สี่สี่หก บ่ได้ลงเลย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเลขตัวเก่าเลขของงวดที่แล้ว
อืม
เลขงวดใหม่บ่ทันได้บ่ทันเฮ็ดเพิ่นจะเว้าจังซี่แม่น่ะ
เออครับ
ถามจังได๋เพิ่นก็ว่างวดใหม่บ่ทันได้เฮ็ด
เออ
บ่ทันได้คำนวณ เดี๋ยวนี้พ่อเมาเพิ่นเป็นคน พิเศษอีหลีพิเศษแบบบ่เมาบ่หยังเลยเด้เพิ่นเพิ่นจะ
ครับ
คล้ายๆว่าเขาเจ้ารักษาสุขภาพเราน่ะนะเราก็ว่างวดใหม่บ่ทันเฮ็ดยามใดพ่อเมาสิเฮ็ดเลขสิออกแล้วสองมื้อสามมื้อบ่ทันเฮ็ด
ครับ
มันมีแต่เลขงวดเก่าเพิ่นเว้าจังซี่นะงวดเก่าตัวใดล่ะพ่องวดเก่างวดเก่าของงวดที่แล้วนี่สี่สี่หกเพิ่นเว้าจังซี่นะ
เออ เออเออครับผม
ก็เลย อัดคลิปแล้วก็บ่ได้ลงก็ลบถิ่มไปเลยเลขออกมาซีซีพี่น้อง
อืม
<laughs> ออก
อืมเลย
น้องอันว่าอีแม่บ่น่าลบเลยน่าสิปล่อยให้ เอฟ ซี ว่าซั่นเลขออกซีซี แล้วงวดนี้น่ะรวยไปจังไดคือไปพ้อเพิ่น
พอดีกันถ่ายคลิปน้ำบ้านนะครับ
จ้าจ้าจ้า
กำลังถ่ายคลิปน้ำบ้าน แล้วก็เลยยางมาทางไหนบุ
เพิ่น เราเราบ่ได้ไปรับจ้างช่วงช่วงปีใหม่นี่บ่
ครับ
หน้าหน้าไปเห็นเพิ่นมื้อใด
เห็นวังหมู่บ้านหรือเปล่า
อืมมื้อวานมื้อวานอืมเพิ่นว่าจังใด
หมู่บ้าน เพิ่นมาก็มาขอกินน้ำ ขอน้ำกินแนวสั่น
เพิ่นมาเฮียนเจ้าบ่
มาเฮียนนั่นน้องไอติม
อืมอืม
อืมขอกินน้ำแนวสั่น
จ้า
ผมกำลัง จับกล้องยังอยู่เลยตอนนั้นตั้งท่าพระท่านทัดมาเลย
จ้า
ว่าขอกินน้ำแนวสั่นผู้ใหญ่ก็เกี่ยวให้กันเลยว่า ลูกขี้สั่นได้ตัวใดแล้วสั่น
อืมคันเห็นหน้าเพิ่นนี่ชอบถามเลขเนาะคนคน
พี่สาวผมเออเขาหู้กันเด้
คนในหมู่บ้านนั่นเนาะรู้ว่าเราเป็นคนบอกเลขแม่น
หู้กัน เมียนครับหู้กันเลย
อืมถามเลย
ตามเลยนะครับ ผมก็เฝ้าเศร้าหากวางเลยว่าอย่างนี้
เพิ่น <laughs> ตั้งกล้องแทบบ่ทันมันบ่น่ะ
เออตากล้องแถวประท่านนะครับ
เพิ่นบอกอยู่ว่า
บอกอยู่ครับบอกอยู่
เพิ่นว่าจังใด
เพิ่นว่า เก้า ศูนย์หก
อืมบอกบอกสามโตเลย
เข้า แม่นเข้าศูนย์หกว่าซั่น
อื
แล้วก็มาบอกหกหกว่าซั่นสองตัว
ม เอา
ทั้งบนทั้งล่างนะโอ้จังได๋บ่แล้ว
เก้า ศูนย์
อืม
โอ้ยขอพี่เขียนสิ
เก้าศูนย์หก
เดี๋ยวนะ
เก้าหกศูนย์ก็ได้เพราะว่าพี่สาวได้ยินเก้าหกศูนย์นะพี่สาวพี่สาวพูดได้ยินหกศูนย์แต่ผมได้ยินเก้าศูนย์หก
อ๋อ บ่ บ่ บ่
ครับ เอาสองอันโลดทั้ง
มันเป็นเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ครับเพราะว่าเกี่ยวหอยในเหตุการณ์นะ
มันเป็นเก้า เก้าศูนย์หกเนาะ
เก้าศูนย์หก ครับ
คันเฮาตัดมันก็สิมีเก้าหกมีศูนย์หกศูนย์เก้ามันบ่
ครับ
หรือเก้าศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
อืม อยู่กับเกี่ยวหอยเนาะ
อืม
เกี่ยวหอยก็ว่าเกี่ยวเจ้าได้ยินเท่าไหร่ ว่าได้ยินเก้าหกศูนย์เหรอเว้ยเท่านั้น มาขอยก็ได้ยินเก้าศูนย์หก
อืม อยู่นำกันได้ยินบ่คือกัน
เออเถียงกันนะ
โอ้น่ารวยได้ยินเป็นเก้าศูนย์หก
แมน
อืมแต่ว่าอันนี้นนทิยาตัดให้แล้ว
ครับ
เอาเพิ่นมีบอกล่างนำติ
ล่างบอกหกหก
หมู่เจ้าถามเพิ่นหรือเพิ่นเว้าเองว่าข้างล่าง
เพิ่นบอกยังไปเลยอันนี้
อ้าวอืม
ไปแล้วมากันซิมขางหูยังหอยเด้
ว่า
เออย่างไปใกล้หูออกแน่เลย
อ้าออกแน่
เออ
<laughs> ว่ามันตะมัน
ร่างจัดไหมครับโอ้
อืมข้างล่างนี่หกหก
เออ
โอ้มีมีบนมีล่างข้างบนนี่หางเดียวคือเก้าศูนย์หก
อืม แต่ว่าอันหกบ่บ่มันจะล่างหรอกแต่ว่าความหมายมันถามตัวลงก็ต้องเป็นบนว่าล่ะ
อืม
หกหกมันบ่มีนั่นก็ต้องไปล้างความคิดของสิดอก
อืมอืมอืม
การทะเลทั้งบนทั้งล่างหรอกครับ
ก็บ่แน่เลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขียนไว้ซื่อๆแต่ว่าก็บนล่างเด้อพี่น้อง
เออ เออ
แต่ว่าเลขความเป็นจริงเนี่ยเพิ่นบอกเก้าศูนย์หกนนทิยาตัดให้ซื่อๆเด้อค่ะตัดเป็นเก้าหกเก้าศูนย์ศูนย์หกแต่ว่าเลขหกหกนี่คือบ่ตัด
เออ ครับ
แปลกอยู่เด้เนาะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นมาสิวางได้ก่อ
ออกแน่นะ
ออกแน่ <laughs> โอ้
<laughs> ออกเสื้อบอกเขาเกี่ยวหอยไหมย่างไปใกล้ละออกแน่เอาสิไหม
อืม โอ้ซิมใส่หัวเก่หอยแล้วก็บอกว่าออกแน่ไปเลยบัดนี้อืม
เออ เออ ผมก็นำไปไปได้ว่ามันไปถือแบงเศร้าดิไปเห็นแบงเศร้าอยู่ใส่บุเป็นงุ้มเศร้าๆย้อนงุ้มเศร้าหัวหรือเปล่าแต่เมาเขาว่าข้างในว่าสันเลขอัน
จ้า อ้าว
เลขแบงเศร้าเจ้าน่ะ
บ่ได้เป็นคืองวดนั้นบ่
ถึงว่าน่ะนะมัน
ข่อยขอเลขเพิ่นข่อยสิเว้าเด้อข่อยถามเลขเพิ่นเพิ่นเอาแต่แบ่งเศร้าให้ข่อย
ครับ อืม
โยนแบ่งเศร้าให้ข่อยข่อยเลยบอกว่าข่อยบ่ขอเงินข่อยขอเลขเงินนำข่อยบ่อืดข่อยบ่อยากได้เงินข่อยอยากได้เลข
น่ะ
เลขออกสองศูนย์
นั่นแล้ว
เพิ่นเลยเขียนเลขให้เลขตีโตเพิ่นเขียนให้มันบ่ออกมันออกสองศูนย์เลขงวดนั้นสองศูนย์หรือศูนย์สองอ่ะ
เออ ครับ
เพิ่นโยนให้อีหลีบ่
เพิ่นก็จิมๆว่างๆอยู่ไหนจิมว่างๆนั่นล่ะ
แบบเดียวกันเพิ่นโยนเงินให้ทั้งโยนทั้งว่าง
เออ เออ
แบ่งยี่สิบมันบ่
เนียน
เอ้ามันสิบ่เป็นสองศูนย์บ่น่ะ
ก็ ก็ว่าเนี่ยงว่าก็ผมจดเลขไทยอยู่
เลขท้ายเงิน
เออสามสองสาม
อืม อืมอืมอืม
การพลาดนะนะแต่ว่าก็
สามสามตัวท้ายของแบ่งยี่สิบ
เนียนครับ
อืมเป็นสาม สองสาม
ครับของเขาเศร้าก็ดีเด้อครับ
เออก็ก็
หารเป็นเงินเนาะหารเป็นเงินงวดนนยากนะ
ก็เงินแบ่งยี่สิบงวดนั้นเพิ่นโยนให้นนทิยามีแต่แบ่งยี่สิบถามเลขบ่ได้ก็โยนแต่เงินให้เลขออกสองศูนย์เนาะงวดนั้น
เออ ครับ
อืมอืม
นี่แหละครับ
สามตัวท้าย
ครับมันส่งเราขึ้นอยู่
อ๋อ
ส่งเราจะเขาส่งเราอยู่ดอก
บ่ อ๋อเพิ่นเพิ่น
<laughs> เพราะว่ามันถ่ายปีเด้มันเลยถ่ายปีเด้ มันถ่ายปีเราก็จะมีแนวของเรานะ
เพิ่น เพิ่นปกติบ่ตามเท่าที่เจ้าเห็นมา
บ่บ่บ่เหมือนบ่ครับ
ถ้าบ่ปกติแสดงว่าปู่มาเทียมแล้ว
แม่นแม่นครับมีมัน มีของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่า เขาเบิ่งเขารู้เลยว่าเราบ่ปกตินะ
อืม
แม่น เงี้ยไหนแต่เขาเราไปขอกินข้าวกินน้ำเนี่ย แล้วเขาได้ถือเลขน้ำโดดเด้แต่เขา
อืมแม่นอยู่คันขอกินข้าวแล้วเพิ่นมักสิให้เลข
นะเงี้ย แมน
อันนี้มาขอกินน้ำมันบ่น่ะอืม
แมน
ก็บ่แน่เด้งวดนั้นขอเลขเพิ่นเพิ่นถิ่มแต่แบ่งเศร้าให้นะเลขถิ่มแต่แบ่งยี่สิบให้เลขออกสองศูนย์เนาะ
ครับ ยังว่าออกเนาะ ขึ้นพ่อเลยไหมพ่อเห็นแมงเศร้าขึ้นพ่ออันมือนั่นแหละอืม
เคสเคสเดียวกันเลยบ่
เออคิดเดียวกันมือยี่สิบบาทนั่นแหละ
บ่แน่เด้
ครับ
คือตรงกันกับเลขธูปข่อยอยู่อะเลขธูปภูมิอยู่นี่นะ
อืม ครับ
อ้าวพี่น้อง สรุปว่าคนพิเศษเพิ่นให้ตั้งแต่ต้องงวดนั้นมาน่ะ
ครับต้องวันละเลยต้องวันเลย
ให้ต้องงวดเลยงวดที่ผ่านมานนทิยาบ่ได้ไป
อืม
ถามเพิ่นอยู่เพิ่นให้
แต่ว่าเงินอย่างเดียวนี่แหละ
เพิ่นให้อยู่สี่สี่หกก็บ่ได้ลงเพิ่นว่างวดเก้างวดเก้างวดใหม่บ่ทันเฮ็ดก็บ่ได้ลงงวดนี้เพิ่นให้ต่อต่องวดเลยให้นารวยทั้งสามตัวสองตัว
ซิม ครับ ครับ
ที่แรกๆเพิ่นโยนแบ่งยี่สิบให้เก้หอยแม่นบ่
อืม
โยนแต่แบ่งยี่สิบให้
ไปแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่นต้องไปย่น
บ่
เออเพิ่นไปจากไปเกี่ยวไว้แล้วก็ไปว่างเวียงซิปย่นไปย่นมาผมเลยนำไปเบิ่งอะนะ
อื ม แต่ว่าเลขโตเพิ่นบอกจริงๆคือ
อืมอืม
เก้าศูนย์หก นนทิยาก็ตัดให้เอาแบบว่าผ่านเลยคือเก้าหก
ครับ
เก้าศูนย์ ศูนย์หก เลขสองโตเพิ่นให้หกหกเลขท้ายสามโตของแบ่งยี่สิบคือสามสองสาม เพิ่นเคยเคสนี้เคยมีเพิ่นโยนแบ่งยี่สิบให้นนทิยาเลขงวดนั้นออกสองศูนย์นะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอบคุณนะรวยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้ารวยนะคะฝากติดตามช่อง
หมอรวยช่วยได้ครับ
ค่ะ
พารวย
เอ่อซื้อยาวจากน้อยหมอรวยช่วยได้พารวยช่องน้อยๆอยู่เด้อค่ะผู้ติดตามเท่าใดล่ะนะ
<laughs> ครับ มาตั้งหกพันกว่าเนี่ยครับหกพันเจ็ดพันเนี่ยแหละ
หกพันกว่าก็ไปติดตามให้เพิ่นได้แสน sub เด้อพี่น้องฝากติดตามนะคะเดี๋ยวนี้ก็หมอรวยช่วยได้เป็นคนโสดลูกสองนะคะ บ่เครียดเด้อเนาะ
ครับบ่เกี่ยวครับ
เว่าเรื่องจริงนะคะคนโสดลูกสอง
เออ
หาเลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะคะ เอ่อเมียทีมนะคะซอยเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นก็บ่เป็นไผดอกค่ะเป็น
เออ <laughs> ครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
ครับ
ก็เพิ่นก็รุ่นลูกของนนทิยานะคะก็ดูแลกันนะคะคนไทยที่เอ่อคนไทยช่วยเหลือกันนะคะไม่ทิ้งกันนะคะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เอาแบ่งแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี สวัสดีกันแนวทางของน้ารวยเลขของคนพิเศษนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกนะคะสุขๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ